สวัสดีครับ ปั่นไปทั่วทีป ปั่นจักรยานท่องเที่ยว ประเทศ ลาว vietnam และกัมพูชา ในตอนนี้เรายังปั่นเที่ยวอยู่ในเมืองเว้ vietnam โดยปั่นไปชมสุสานพระเจ้าไคดิง ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสวยงามด้านศิลปะ และมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ให้ศึกษาค้นคว้า เป็นสุสานที่สร้างขึ้นใน2รัชกาล ใช้เวลาสร้างนานถึง 11 ปี และเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มอนุสรณ์สถานเมืองเว้ ที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี ค.ศ. 1993 ไปเที่ยวด้วยกันนะครับทุกท่าน
จะเก็บล่าสุดก็ทั้งหมดก็ประมาณ
น่าจะประมาณ 1,500ได้
1,500นะเดี๋ยวข้ามไปเขมรต่อ
ครับผม
โอ้สุดยอดมากเลยครับเจอคนไทย
ครับ
ไปทุกที่เจอทุกที่ครับ
สุสานจักรพรรดิไคดิง ที่เมืองเว้ vietnam ครับ วันนี้วันที่ 9 มีนาคม 2567
สุสานพระเจ้าไคดิง ตั้งอยู่บนเนินเขาเฉาชู ห่างจากเมืองเว้ลงไปทางใต้ประมาณ 8 กิโลเมตร บนเนินเขาหินที่เจาะเข้าไปให้เป็นหน้าผาซ้อนๆกัน 5 ชั้น เริ่มสร้างขึ้นตั้งแต่ปีค.ศ. 1921 ในขณะที่พระเจ้าไคดิงทรงครองราชสมบัติอยู่แต่ยังไม่ทันแล้วเสร็จ พระองค์ก็สิ้นพระชนเสียก่อน พระเจ้า baodai ซึ่งเป็นพระราชโอรส จึงทรงดำเนินการสร้างต่อจนแล้วเสร็จในปีค.ศ. 1931 ใช้เวลาในการก่อสร้างถึง 11 ปีบริเวณนี้จะเป็นลานปูนขนาดใหญ่นะครับเรียกว่าบายดิง มีรูปปั้นตุ๊กตาหินจีน ทั้งฝั่งซ้ายขวา เรียงราย ทั้งช้าง ม้า นักรบ ขุนนางต่างๆ ทั้งฝ่ายบุญบู เพื่อคอยปกปักรักษาและรับใช้ดวงวิญญาณของจักรพรรดิผู้ล่วงลับครับ สุสานแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสวยงามด้านศิลปะ และมีเรื่องราวประวัติศาสตร์น่าสนใจศึกษา เป็นสุสานที่ผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมตะวันออก และสถาปัตยกรรมตะวันตกได้อย่างสวยงาม ด้วยพระเจ้าไคดิงทรงเป็นจักรพรรดิพระองค์เดียวในราชวงศ์เหงียนที่ได้เดินทางไปประเทศฝรั่งเศส สุสานสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก ซึ่งแปลกแตกต่างจากสุสานจักรพรรดิอื่นๆทั่วไป ที่มักจะสร้างด้วยหิน ด้านบนสุดนี้คือพระราชวังเทียนดิ่งครับ มีการออกแบบที่ประณีตผสมผสานรูปแบบ vietnam และยุโรปเข้าด้วยกัน รวมทั้งองค์ประกอบบาโรก กอธิก และนีโอคลาสสิก ภายในตกแต่งด้วยกระเบื้องสี และจิตรกรรมฝาผนัง ตรงกลางมีรูปปั้นสำริดขนาดเท่าองค์จริงของพระเจ้าดิไคดิงที่มีความวิจิตรตระการตา บริเวณห้องโถงใหญ่มีภาพจิตรกรรมฝาผนังบนฝ้าเพดานขนาดใหญ่ ชื่อว่าภาพมังกรในม่านเมฆ จิตรกรวาดโดยใช้เท้าในการเขียนภาพ ประดับบนเพดานกลางห้องโถง มีเรื่องเล่ากันว่าในระหว่างการสร้างสุสาน พระเจ้าไคดิงได้เสด็จมาทอดพระเนตรความก้าวหน้าในการวาดภาพ และเห็นพฤติกรรมที่น่าอดสูและหมิ่นพระเกียรติของพระองค์อย่างยิ่ง จึงทรงรับสั่งให้นำตัวจิตรกรผู้วาดภาพไปกักขังและประหารชีวิต แต่มีผู้ทูลทัดทานว่าถ้าไม่มีจิตรกรผู้นี้แล้ว ก็ยากยิ่งที่จะหาผู้มีความรู้ความสามารถในการวาดภาพให้งดงามได้ขนาดนี้ได้อีก ส่วนอีกเหตุผลอื่นบ้างก็ว่าที่จิตรกรวาดภาพโดยใช้เท้านั้น เป็นเพราะความถนัดในการใช้เท้าเป็นพิเศษ และบ้างก็ว่าเป็นการเลี่ยงที่จะเอาเท้าชี้ลงมาด้านล่าง เวลามีผู้เดินทางมาตรวจงาน เท้าจะชี้ใส่ศีรษะผู้อยู่ด้านล่างได้ สุสานไคดิง แม้ว่าจะมีพื้นที่รวมน้อยกว่าสุสานของจักรพรรดิอื่นๆ แต่ก็เป็นสุสานที่ใช้แรงงานมากที่สุด ช่างฝีมือที่มีชื่อเสียงหลายคน ระดมมาทำงานในโครงการนี้ โดยใช้วัสดุแปลกใหม่มากมาย และมีค่าใช้จ่ายสูงที่สุดในราชวงศ์เหงียนพระเจ้าไคดิงเป็นกษัตริย์องค์ที่ 12 แห่งราชวงศ์เหงียน และเป็นพระบิดาของพระเจ้า baodai ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ที่ 13 แห่งราชวงศ์เหงียนองค์สุดท้าย โดยประสูติในปีค.ศ. 1882 และครองราชย์ในปี 1916 ถึง 1925พระเจ้าไคดิงมีความสัมพันธ์แนบแน่นกับฝรั่งเศส และเป็นกษัตริย์แห่งราชวงศ์เหงียนพระองค์เดียวที่ได้เดินทางไปเยือนฝรั่งเศส และนำศิลปวิทยาของฝรั่งเศสมาใช้ในการสร้างสุสานไคดิง
อ่า
เชียงรายครับ
ครับ
ปราจีนบุรีครับ
มาเจอคนไทยนะครับ มาจากไหนพี่
มาเจอกันที่ผมมาจากปราจีนบุรีครับปั่นจักรยานมาจากเข้ามาทางมุกดาหารครับ
มาจาก ผม
อืมมากันสองคนเลย
สองคน
ผมมาจากจังหวัดเชียงรายครับ
อ๋อนี่มาเจอกันใช่ไหมครับนัด
ครับ
มุกดาหารนัด
เจอกัน
ใช่ใช่มา
เจอกัน
นี่
เจอกัน
มุกดาหารแล้วก็มาออกสวรรณเขต
เก็บโลได้ประมาณ500โลแล้วใช่ไหมพี่
ครับเกือบ500แล้วครับตอนนี้
จะเก็บล่าสุดก็ทั้งหมดก็ประมาณ
น่าจะประมาณ 1,500ได้
1,500นะเดี๋ยวข้ามไปเขมรต่อ
ครับผม
โอ้สุดยอดมากเลยครับ เจอคนไทย
ครับ
ไปทุกที่เจอทุกที่ครับคนไทย
สวัสดีครับ
ที่สุสานไคดิงพบนักท่องเที่ยวไทยอาร์มชุมพรครับ ไม่ว่าเราจะไปท่องเที่ยวที่จุดไหน ส่วนใหญ่ก็จะพบคนไทยในทุกๆที่ครับ
สะพานข้ามแม่น้ำหอมที่เมืองเว้ vietnam วันที่ 9 มีนาคม 2567 ครับบรรยากาศครึ้มๆครับมีฝนปรอยปลายเล็กน้อยนู่นครับพระราชวังธงแดงๆ
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ท่านสามารถติดตามชมได้ทั้ง Facebook YouTube กลุ่มปั่นไปทั่วที่
ร้านบันโบเว
ชัยวัฒน์บุญยิ่งครับ
เกิม
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม
เกิมนะ
พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ
สงสัยว่าเกิมคงจะไม่มีอะพูดแบบนี้